สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพาเข้าสวนพี่น้อง เข้าสวนไปหาเก็บผักกันตงมานึ่งใส่ปลาก่อนพี่น้อง มีอยู่บ่น้อเบิ่ง สวนก็ฮกๆ <laughs> อยู่ไสน้อบาดทีนี้พี่น้อง หาได้อยู่ กะย้านอยู่เด้อมาผู้เดียว อยู่ไสน้อบาดทีนี้ ไปเก็บอยู่แถวใดน้อ ไปเก็บอยู่ข้างทางทางนอกกินดีกว่า พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นต้นผักกันตงแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ นี่พี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังจ้ะนี่ ใส่แกงหน่อไม้กะแซ่บ ยอดอ่อนๆ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อ เอิ้นคือกันอยู่บ่พี่น้อง ผักกันตงเพิ่นว่า มีต้นเดียวนี่บ่เบิดสวน นี่บ่กล้าย่างไปพี่น้อง พุ้น ฮกกะดอก ฮกหลาย บักหมี่ ทุเรียน ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน <laughs> ทุเรียนบ้าน เนี่ย บ่แซ่บเพิ่นว่า ต้นนี้บ่แซ่บ ปลูกไว้ซื่อๆเด้อพี่น้องเบิ่ง กินบ่ได้ กินได้ตอนซุปตอนหยัง โอ้ย คือหลายแท้ บ่มีไผเก็บ แน่ เก็บได้ปะเหียมือเนาะบาดทีนี้ เก็บไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง ผักขา ผักขาหรือว่าชะอม <laughs> ย่างเก็บผักกะตง โอ้ย มาแดดแท้เด้เบิ่ง แดดยามบ่ายๆ ย่างออกมาจาก หาเก็บผักกะตงไปนึ่งใส่ ฮะ กินเป็น นึ่งใส่ปลา <laughs> นึ่งใส่ปลาแซ่บคือหยังนี่ กินเป็นอยู่ ผักกันตงพี่น้อง ผักกันตง <laughs> ไผเคยกินแหน่ มาหาทางพี้ต่อ โอ้ย มาแดดแท้เนาะมื้อนี้ แดดฮ้อนๆ เก็บทางพี้ต่อพี่น้อง โอ้ย สมัยแต่เป็นน้อยๆ พุ้นเด้นี่เด้อ ยังจำได้อยู่ ยังจำต้นเพิ่นได้อยู่ เพิ่นถามว่ากินเป็นอยู่ <laughs> กินเป็นอยู่จ้า กินผักได้เบิด สมัยก่อน แม่ปลูกผักให้กิน กินแต่ผักพี่น้อง กินเป็นเบิด โอ้ย อิหยังเนาะกัดเนาะบัดทีนี้เนาะ พอละพี่น้อง แค่นี้ละจ้า เนี่ย งามๆ ยอดอ่อนๆ ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไผเคยกินอยู่ปะจ้า แดดอ่อนๆ ยามบ่ายๆ แค่นี้ละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องอุ๋มหรือว่าช่องกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์ตัวเองนะคะ แค่นี้แหละพี่น้อง ฮ้อนหลาย สวัสดีค่ะ